สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ใครอยากพูดเก่ง ยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากพูดเป็นพูดนำเสนอและ present สินค้า present อะไรต่างๆนะคะ ยกมือขึ้น <laughs> นะคะ ใครที่พูดไม่เก่งเลย ใครที่ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ วันนี้ค่ะ เจี๊ยบมีคอร์สดีๆ ที่จะมานำเสนอ ก่อนอื่นเลยต้องขอแนะนำตัวนะคะ เจี๊ยบนะคะ จิตตินันท์แป้นขำ หนังสือพิธีกรรมโบราณนะคะ เจี๊ยบจบจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะ นิเทศศาสตร์การประชาสัมพันธ์ และปัจจุบันค่ะทำช่อง YouTube ทำหนังสือขายเอง และนะคะ ตอนนี้ค่ะ เข้าร่วมเป็นทีมงานช่วยเหลือผู้คนนะคะ ให้ผู้คนเนี่ยได้รับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นกับอาจารย์ชาญเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะช่วยคนอีก 2 ล้านคนในประเทศของเราและต่างประเทศนะคะให้มีความก้าวหน้าให้เจริญเติบโตนะคะ และสามารถสร้างรายได้ได้ และแน่นอนค่ะสิ่งสำคัญเลยในการที่เราจะสร้างรายได้ ต่อยอดธุรกิจของเราได้นั้นนะคะ การพูดเป็นเรื่องสำคัญ การสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ ตรงประเด็นมีเนื้อหาที่เข้าใจง่ายและพูดดึงดูดคนได้ ตรงนี้สำคัญมาก ดังนั้นเจี๊ยบอะค่ะอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ในคลาสคลาสหนึ่งค่ะ เป็นคลาสที่จะเปลี่ยน คุณให้กลายเป็นนักพูดมืออาชีพ หรือเป็นวิทยากรมืออาชีพได้เลยนะคะนำไป ต่อยอดพัฒนาศักยภาพของตัวเองหรือว่าอาชีพของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นนักขายนะคะ ขายออนไลน์ ขายออฟไลน์ หรืออยากจะนำเสนอสินค้า อยากสร้างตัวตนใดๆก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สำคัญ ถ้าเราพูดเป็นรู้จักการพูด จุดเริ่มต้นของเจี๊ยบนะคะ เป็นคนที่เริ่มต้นเลยอะเป็นคนพูดไม่เก่งเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราพูดไม่เก่ง ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยพูดเล่าเรื่องน่ะเล่าประสบการณ์ตัวเองอะมาตลอดชีวิต เพียงแต่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเองเท่านั้นว่าเราสามารถพูดได้ แต่สิ่งที่เราพูดนั้นนะคะสามารถทำเงินให้กับเราได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญ เจี๊ยบจึงอยากให้ทุกคนนะมาเรียนรู้ในคลาสนี้ค่ะ Train the Professional Trainer นะคะ คลาสนี้จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในการพูดนะคะ สามารถนะคะมีประสบการณ์มีเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะออกมาแบ่งปันเอาออกมานำเสนอได้ เพราะถ้าคุณไม่รู้คุณยิ่งต้องเรียนรู้ คุณไม่เก่ง คุณสามารถฝึกได้จากห้องเรียนนี้ สามารถพูดได้ในห้องเรียนนี้แล้วคุณสามารถเอาไปพูดต่อนะคะ ต่อหน้าสาธารณชน ต่อหน้าผู้คน อยากจะไลฟ์สดนะคะ กดไลฟ์ได้เลยอย่างมีความมั่นใจและพูดอย่างมีพลัง คุณจะเปลี่ยนนะคะ ลักษณะการพูดนะคะ ทั้งน้ำเสียงท่าทางใดๆก็ตาม คุณจะเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองด้วย สามารถนำสิ่งที่ ได้เรียนรู้ได้รับจากอาจารย์ชาญ เอามาแบ่งปันต่อ เอามาถ่ายทอดนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีอาชีพอยู่แล้ว หรือว่าวันนี้คุณอยู่กับการพูดอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะ ต่อยอดไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ ด้วยประสบการณ์ที่อาจารย์ชาญตระการศิลป์นะคะ มีให้รวบรวมให้จากกูรูระดับโลก จากโค้ชนะคะ ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น T. Harv Eker แจ็คแคนฟิลด์นะคะ เป็นอาจารย์ของอาจารย์ชาญ ซึ่งก็มีหลายคนค่ะที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จนะคะ ระดับโลกค่ะที่อาจารย์ชาญได้ตกผลึกนะคะ ความรู้ได้รวบรวมความรู้ทั้งหมดนะคะ เอามาเป็นภาษาไทยและมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้เรียน ในคลาสคุณจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย ได้ประสบการณ์ดีๆจากอาจารย์ชาญนะคะ ได้พลัง ที่จะทำให้คุณมั่นใจและเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้ประสบความสำเร็จแน่นอน และที่สำคัญค่ะ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณได้ฝึก ได้ทำการบ้าน ได้ทำเวิร์กช็อปในห้องเรียน คุณสามารถแสดงตัวเอง เปิดเผยตัวเอง แนะนำตัวเองในคลาสเรียนได้นะคะ แล้วคุณจะรู้จักเพื่อนใหม่ๆมากขึ้น ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอน confirm เพราะว่าเจี๊ยบได้ผลลัพธ์นั้น จุดเปลี่ยนของเจี๊ยบคือนะคะ ก่อนหน้าที่จะเรียนกับอาจารย์ชาญ คือทำช่อง YouTube อยู่แล้ว ฝึกพูด ฝึกให้แรงบันดาลใจ แล้วนะคะ สิ่งที่วันแรกที่เราเข้ามาเรียนกับอาจารย์ชาญ เรารู้เลยว่าเราเนี่ยยังไม่รู้นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการพูดการนำเสนออีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรารู้เราถ่ายทอดเป็นเพียงประสบการณ์เราส่วนหนึ่งนะคะ แต่เราไม่สามารถจับประเด็นที่จะพูดได้ ไม่สามารถที่จะสรุปได้อะคือแบบพูดยาวพูด เรียกว่าเยินเยอะเนาะพูดแบบยืดไปเรื่อย หาจุดจบไม่ได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ และไม่รู้ว่าเราเนี่ยให้อะไรกับคนฟังนะคะ สิ่งที่เรียนรู้จากอาจารย์ชาญคือทำให้เราเนี่ยนะคะ จับประเด็นจับเนื้อหาที่เราจะพูดได้ แล้วสามารถเรียบเรียงเรื่องราวแบ่งปัน และรู้ว่าจุดสิ้นสุดบทสรุปของเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร เรียกว่าเจี๊ยบได้นำเอาออกมาใช้จริง เอาออกมาปฏิบัติจริงนะคะ และเห็นผลจริง เห็นผลลัพธ์จริงด้วย แล้วก็ท่านอาจารย์ค่ะ เมตตาให้เรานะคะ สุด จริงๆนะคะ อาจารย์เนี่ยคือให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ อยากสอนลูกศิษย์อยากให้ลูกศิษย์เก่ง อยากให้ลูกศิษย์นำความรู้ไปต่อยอดธุรกิจนะคะ ไปพัฒนาตัวเองและอาจารย์เน้นค่ะ ให้ทุกคนปฏิบัติตาม Action Now เท่ากับสำเร็จทันทีนะคะ วันนี้ค่ะนะคะเจี๊ยบอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากพูดเก่ง อยากพูดเป็น อยากพูดแล้วให้มีรายได้ พูดแล้วได้เงิน พูดแล้วสามารถพูดกับตัวเองแล้วก็คนที่ฟังอยู่นะคะ พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในคลาสนี้ได้เลย เราจะเรียนกัน 3 วันเต็มๆนะคะ 3 วันเต็มๆนี้นะคะ คุณจะอยู่ในโลกของนักพูดที่สุดยอดของสุดยอด แล้วก็สุดยอดในระดับโลกเลยนะคะ คุณจะสามารถมีจินตนาการนะคะ สามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยนะคะ เข้าไปสู่โลก ที่มีแต่การเรียนรู้ เข้าไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ของอาจารย์ชาญ ที่อาจารย์ชาญและโค้ชและเพื่อนๆ นั้นแบ่งปันให้กับเรา คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เราจะเรียนกัน 3 วันเต็มๆสำหรับคนที่มีความตั้งใจ อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยจริงๆนะคะ พาตัวเองเข้ามาเรียนเลยแล้วนะคะ คอร์สนี้นะคะ ตีมูลค่ามากมายมหาศาลนะคะ เป็นมูลค่าเป็นแสนเป็นล้าน แต่ท่านอาจารย์ชาญเมตตานะคะ ให้พวกเราให้ทุนเราได้เรียนในราคาที่หลักพัน หลักพันเนี่ยคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้ม เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แล้ว อาจารย์ยังมอบห้องเรียนที่เราสามารถจะเข้าไปศึกษาไปเรียนย้อนหลังฟรีแบบฟรีๆแบบไม่จำกัดอีกด้วย เมื่อเราเรียนครบ 3 วันเต็มๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะได้ใบ certificate ด้วยเพื่อเป็นการรับรองว่าเราได้ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ในการฝึกเป็นนักพูดมืออาชีพ เป็นวิทยากรมืออาชีพ สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้สร้างความน่าเชื่อถือในธุรกิจในอาชีพของเราได้ต่อไป เพราะว่าเจี๊ยบนะคะก็ได้รับใบ รับรองนี้นะคะ แล้วนำมาต่อยอดให้ธุรกิจตัวเอง สร้างโปรไฟล์ให้ตัวเอง ใครอยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชาญ ใครอยากเป็นเพื่อนกับเจี๊ยบและทีมงาน ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ พาตัวเองเข้ามาเรียน ถ้าสนใจสามารถที่จะลงทะเบียนทักแชทมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะ แจ้งชื่อ แจ้งข้อมูล แจ้งรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันแล้วพบกันนะคะ ในห้องเรียนซูมสดเร็วๆนี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ